ส่วนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมวันตำรวจแห่งชาติ หรือวันผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ประจำปี 2566 ขึ้น เพื่อรำลึกถึงภารกิจหน้าที่อันรักษาความสงบเรียบร้อย เสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ ตลอดจนการอำนวยความผาสุกและยุติธรรมให้แก่ประชาชน โดยมีพันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรี ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นประธาน พร้อมข้าราชการตำรวจ คณะกรรมการตำรวจอาสาสมัคร และภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมเริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์พิธีมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติแก่ประชาชน อาสาสมัครที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือกิจการตำรวจข้าราชการตำรวจผู้ที่มีผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันและปราบปราม ตลอดจนการมอบทุนการศึกษา ให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
วันตำรวจไทยเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2458 เป็นวันประกาศรวมกรมพลตระเวนกับกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกัน เรียกว่ากรมตำรวจ ซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ภายหลังพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงวันตำรวจไทยเป็นวันที่ 17 ตุลาคมโดยถือเอาฤกษ์วันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2541 มากำหนดเป็นวันตำรวจแทน
นะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับทำงานหนักนะครับแล้วก็ มีความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่นะครับทั้งผู้บัญชารวมถึงภาคประชาชนเองก็เข้าใจนะครับเราก็จะมีวันตำรวจ จะจัดกิจกรรมนะครับในช่วงวันกลางวันเนี้ยนะครับวันนี้เขาทำให้ตำรวจรู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญนะครับและเป็นส่วนสำคัญของส่วนหนึ่งของสังคมนะครับก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้เพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับเรียนแจ้งถึงพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือการบริการจากเจ้าหน้าที่นะครับง่ายที่สุดก็คือกด191นะครับแล้วตำรวจจะไปนะครับก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่24 ชั่วโมงนะครับ